สวัสดีครับทุกคนให้เดาตอนนี้เราอยู่ไหน อยู่ริมถนนจ้า สาเหตุที่เราจะมาทำ vlog วันนี้ก็คือ วันนี้โมจะไปตัดผมร้านของรุ่นพี่ที่รู้จักนี่แหละ และที่สำคัญก็คือจะทำสีผมสีทอง ถามว่าต้องมีความมั่นใจขนาดไหนในการทำผมสีทอง เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่า ผมทองของผมจะเป็นยังไงและจะสำเร็จหรือเปล่า ถึงแล้วจ้า อันนี้คือพี่สามเรามาปรึกษาพี่สามก่อนว่า หน้าเราจะได้สีโทนประมาณไหนเนาะ ก่อนอื่นเราก็สระผมก่อนเนาะแล้วก็เริ่มทำสีเสร็จแล้วก็ค่อยตัดจากที่คุยอะพี่เขาบอกต้องทำประมาณ2 หรือ 3 รอบเดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไงบ้าง <laughs> ตื่นเต้น เอาละจากที่คุยเขาบอกว่าเราน่าจะต้องการสัก3 รอบรอบหนึ่งก็คือ 30-40 นาที เดี๋ยวเรามาดูกันว่าหัวเราจะเป็นยังไงทุกคน นี่ตื่นเต้นมากเป็นคนแทบไม่เคยทำสีเลยอะเพราะว่าต้องทำงานเนาะ อันนี้พี่สามบอกเขาใช้แบรนด์นี้
ใช้แบรนด์นี้คือ
เขาไม่ใช้อะไรนะพี่แอมโมเนีย
ไม่ใช่แอมโมเนียไม่ส่วนผสมเลยครับ อันนี้นำเข้าจากเดนมาร์กครับ
เดี๋ยวเรามาดูกัน
แล้วก็พืชส่วนใหญ่ที่เราสกัดมาใช้ในสีเนี่ย ก็เป็นพืชที่มาจากฟาร์มออร์แกนิกด้วย
เอาแล้วนะเอาแล้วนะมีที่ขาผูด้วยคิวคิว เดี๋ยวเรามาพนันกันดีกว่าว่าวันนี้มดเสร็จกี่โมงวันนี้ทุ่มหนึ่งแล้วใครตอบถูก ไม่มีอะไรให้ก็จะตอบถูกเฉยๆพี่เขามาบอกว่าทำใจไว้หรือยังอันนี้เร็วสุด4 ทุ่ม น่าจะเที่ยงคืน ได้แล้วได้แล้ว นี่คือมิติใหม่แห่งการทำสีผม เอาคอมมานั่งทำงานด้วยจ้า ตอนนี้พี่เขากำลัง มาเติมน้ำยาให้เราอยู่ ตอนนี้มันคนผมงอกเนาะ ตอนนี้ผ่านไปแล้วครึ่งชั่วโมง เดี๋ยวเราจะไปล้างผมกันลุ้นจังเลยตอนล้างอยากเห็นสีจังเลยครับ
ล้างรอบที่หนึ่ง
ว้าวเหลือจีแค่ตรงนี้ทุกคนอันนี้แค่กัดเหมือนทำสีมาแล้วเด้อ อ่ะเราตัดสินใจเดินหน้าต่อเดี๋ยวมาดู final กัน อันนี้เรากำลังเติมผมรอบที่2มันเริ่มขาวแล้วไหมมันเริ่มทองทองแล้วนะครับ เอาละฮะแหวนไม่แหวนฮะ ว้าว ทองจ้าแครี่อยู่ไหมนะ ทองมากเลยพี่จ๋า อ่ะทีนี้ก็รอบที่3ของเราแล้วตอนนี้เป็นเวลาเกือบจะ3 ทุ่มแล้วทุกคนสู้ต่อไป อันนี้คือเชียร์พี่เขานะไม่ได้เชียร์เราเชียร์พี่เขา <laughs> ตอนนี้เรากำลังลงโคนทุกคน พี่เขาบอกว่าจะมีความยิบยิบเดี๋ยวเราจะลองดูว่ามันยิบขนาดไหน ดูผลงานตอนนี้ อ๋อโหอ๋อโหจะบอกว่าแสบแสบคันๆมาก มาลุ้นผลกันทุกคน หลังจากกัด3รอบ โอ้ my god เดี๋ยวเราจะฟอกอีกรอบทุกคน มันยังไม่ขาว ยังไม่สุดนะ รอบที่4แล้วจ้า เอาละฮะ final ขาวสะใจไหมล่ะพี่จ้า ชอบนะ ชอบพี่สารสะใจดีอ่ะ อันนี้คือ final หัวของเรา เราชอบนะทุกคน ทุกคนชอบไหม ฝากพี่เนไว้ในอ้อมใจทุกคน มือฟอก มือพี่เนฟอก <laughs> โดนฟอก สรุปมันก็ฟอกไป4รอบทุกคนได้ประมาณนี้ ปึ้มปิม อ่ะ นี่คือ final look ของเราทุกคน
โอเคค่ะสวัสดีค่ะ
นี่ก็คือพี่เน ฝีมือพี่เนนะจ๊ะ ผมนี้
<laughs> ทำตั้งแต่กี่โมง
6 โมง
6 โมงนี่กี่โมงแล้วเที่ยงคืนพอดีเลยซินเดอเรลล่ากลับบ้านละ
ตอนนี้ ทุ่มมา สนใจก็มาหาพี่เนได้
<laughs> ค่ะ